ลูกบวบฝรั่ง ใหญ่แล้วพอเก็บแล้วพี่น้อง หมุนเลยค่ะ นี่ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวไปเก็บบักแตงค่ะพี่น้องค่ะ อากาศที่ฝรั่งเศสก็ร้อนเป็นแบบ ผักขึ้นมาก็ยาวเหยียด เดี๋ยวสิเก็บผักซีนี่แหละ ไปออมใส่ไก่ <laughs> มันยาวมากเลย ได้บักบวบหน่วยหนึ่ง ออมเข้ากัน มะเขือเทศก็กำลังเป็นลูก คือแบบ อุณหภูมินี่แบบ ร้อนตับแตกเลยทุกคน ปีนี้ มะแตงก็แบบ เป็นหน่วยก็แบบ เหมือนกับมันไม่พอน้ำน่ะ เพราะว่ารดน้ำมันอยู่นะ แต่มันก็ตายอ่ะ รดมันโดก รดน้ำอยู่ เหมือนไม่พอน้ำนะทุกคน เนี่ย ดูลูกมันเหี่ยวสิเนี่ย เสียดายมาก คือ อุณหภูมิมันสามสิบห้าองศา คือมันร้อนมาก ลูกบักแตงที่ติดกับแบบ เป็นหน่วย เก็บได้ละ มันก็คงจะขมเลยนะ นี่เก็บผัก ว่าซ่านว่า เก็บผักว่าซ่านว่าบ่เก็บมันได้จั่งใดมัน อันนี้เด็ดเลยเพราะว่ามันจะเป็นดอกแล้ว นี่ แล้วมันจะเด็ด ต้องตัดเอานะ ปกติก็จะ เด็ดถึงสิรสนะ เด็ดเอาตรงอ่อนๆมันดอก เผื่อมันขึ้นมา แบบ จับกล้องมาถือเลย เดี๋ยวมือไม่ค่อยมาตัดตรงนี้ ให้มันโป่งไหม ให้มันต่อยอดใหม่ค่ะทุกคน จับบ่ถือมันก็ กระเด็ดบ่งาม เอามือไปบังกล้องหมู่ก็สิว่า อุ๊ย นี่หอมมากเลย เอาไปใส่ออมเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวกลับมาผักกับแบบอากาศร้อนมันก็ยาวจุดรุดจุดรุด บ่มีไผเก็บเด้ เจ้าของบ่อยู่อ่ะ โอ้ยหอมมากเลย หอมกลิ่น อีสานเมืองไทย หอมกลิ่นอีสาน ขึ้นมาติด แบบโอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูผักไอ้ <laughs> ไม่อยู่ ผักมันก็แบบ อะไรนะ ปีเนี้ยฝนไม่ตกแล้วมันแดดร้อนก็แบบ แมลงเต็มเลยกินไม่ได้เลย เดี๋ยวเด็ดทิ้งอันนี้ เสียหมดเลย ปีนี้คะน้าไม่ได้กินแต่ค่ะทุกคน โอเค แต่ว่าพริกงามเลยพี่น้อง อันนี้ว่าพริกต้นปีที่แล้วเลี้ยงไว้ ปลูก ปลูกข้ามปีนะเนี่ย <laughs> ปลูกพริกข้ามปี อันนี้พริกปลูกใหม่ค่ะ ปลูกพริกข้ามปี ต้นนั่นแหละ มันเป็นไม่รู้พริกอะไร วราพรปลูกข้ามปีไว้ ค่ะ โอเคเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่มาเยี่ยมชมสวนหน่อย ไอ้โหระพาปีนี้คงจะแบบว่าขิงมาก เพราะว่า หนาวก็หนาวเกิน ร้อนก็ร้อนเกิน ค่ะ